สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับกับรายการชัดๆทีมเดียวให้ทีมเดียวกันแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคมนะครับ 2566 ครับมี 1 คู่มาฝากแฟนๆนะครับเน้นๆนะครับวันนี้เป็นเอลคลาสิโกนะครับผมก็คือ The Classic คลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือคลาสสิโกภาษาสเปนก็คือภาษาอังกฤษก็คือคลาสสิกนั่นเองนะครับก็คือคู่ที่คลาสสิกนะครับก็ ถ้าเป็นสเปนก็เป็นบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดใช่ไหมครับถ้าเป็นเยอรมันเขาเรียกว่าอะไร Der Klassiker ใช่ไหม ก็คือไบเยิร์นมิวนิกกับดอร์ทมุนด์ถ้าเป็นของทางฝรั่งเศสก็เป็นเลอคลาสสิกก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือคร่าวๆเนาะของ คู่ที่เป็นสไตล์แบบคลาสสิกของ ลาลิก้าลีกเอิงแล้วก็บุนเดสลีกานะครับแต่วันนี้ครับบาร์เซโลนาได้เล่นในคัมป์นูครับเจอกับเรอัลมาดริดนะครับผมวันนี้ สนนราคาหรือว่า เขาเรียกว่าเบื้องต้นเนี่ยจะอยู่ที่เสมอ หรือเลือกนะครับหรือใครต่อรองนะครับจะอยู่ราวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาทรงนี้ให้เลือก ขอเลือก บาร์เซโลนาครับก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมก็ฟอร์มดีฟอร์มดีพอๆกันแหละ แต่เพียงแต่ว่า บาร์ซ่าได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อม สถานที่เสียงเชียร์ นะครับกรรมการอันนี้ไม่รู้ <laughs> อย่าไปคิดมุมนั้นนะครับก็ ชี้ไปที่บาร์เซโลนาดีกว่าแล้วตอนนี้ต้องยอมรับว่าบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดอ่ะเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าคิโรนาฟอร์มแรงเหลือเกินนะครับผมทีมเล็กทีมนี้ นะครับ ก็ โอ้โห เขาเรียกว่าไม่ยอมให้บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดนี่หายใจสะดวกเท่าไหร่นะครับเหมือนจะมาแย่งแชมป์อีกทีมหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่นี้สู้กันลืมตายแน่นอนโอกาสเอาเสมอมีครับแต่ถ้าให้เลือกผู้ชนะทีมที่ชนะผมคิดว่าเป็นบาร์ซ่ามากกว่านะเรอัลมาดริดก็มีโอกาสนะแต่ว่าน้อยกว่าบาร์ซ่าถ้าต้องเลือกจริงขอเลือกบาร์เซโลนาครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับกับชัดๆทีมเดียวสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอลาไปก่อน สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ภาษาสเปน สวัสดีเรียกว่า Hola ขอบคุณเรียกว่า gracias แล้วก็ลาก่อนหรือว่า bye bye เรียกว่า adios ครับผม